สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ไม่เห็นยังแม่
ตัดต้นผักขา
สิตัดไม่ยังคือสิตัดทิ่มนะปลูกมาแล้วบ่เนี่ย
ถ้ามันขึ้นใหม่
<laughs> โอ้สิตัดความหมายคือว่าแต่งมันนั่นดอก
อืม
เออให้มันขึ้นใหม่
แม่น
อืม
ยอดมันเอาบ่นี่
อ๋อตัดไปก็ได้
อ๋อต้นแนวตัดกันสิได้ซื้อกันไก่
มันต้องมีกรรไกรใหญ่เนาะ
อืม
กรรไกรใหญ่แบบ แบบเป็นกรรไกรแต่ถ้าใหญ่ๆแหละที่เขาตัดแต่งกิ่งใหม่นะ เอาต้นแรก
มาแม่มาแม่
ว่าเห็นว่าอันนั้นก็จักสิไปใส่นั่นก็ได้ ต่อต่อพี่น้อง เมื่อกี้นี่มันเรียนน้ำลูกคน
ดื้อคือหยัง
มันดื้อ อ้ามก็ต้นใหญ่อะเด้เนาะ ยอดกำลังงามเลยพี่น้อง
มันสิบ่ฮักซะบ่แล้วต้นอันนี้มันน่ะ
หาแกไรแม่
ตัดให้มันขึ้นใหม่เนี่ย
อืมความหมายมันใหญ่มันขึ้นใหม่เลยพี่น้อง
มันต้องซื้อกรรไกรมาหนีบ
อืม มาอีกแล้วลูกข่อย เอาเล่นอยุ่งที่ละเจ้า
มาหน้ามาหน้ามาหน้า
<laughs> เอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งคนมึน
เจ้าอย่าดื้อ
ต้องเอามานำเด้อพี่น้องนี่
โอ้ยมีดก็ตัดเพียงกับเขาย้อน
อืมมันคือยังตัดลงหลายเลยแม่
อือตัดหลายรถนี่มันก็ขึ้นดอก
แม่นบ่
แล้วมันยาวมันสิบ่
พี่น้องเพิ่นเอาประมาณนี้เลยเด้ แต่ละต้นเขาว่ามันเกินเครื่องแล้วเพิ่นตัดออก ตั้งแต่ปลูกมาจะได้กินจักเที่ยแล้วผลผลิต
โอ้ยหลายเถื่อแล้ว
อ๋อหลายเที่ยแล้ว
มึงยอดมัน
นี่พอได้จับไว้มั้ย นะนี่ก็พอเห็นไหม
ตายแล้วสิได้เอาเสือกมัดติดโตแม่
เอาไปไป เออมา <laughs> อืม มา เออไปย่างน้ำพอมา แต่ว่าตั้งแต่เจ้าปลูกมาจากต้นก็บ่เห็นตายเด้เนาะ
ยอดอันนี้โอ้มันสิไปตาย
อืมเห็นบ่พี่น้องผลผลิตกันซ้ำที่กินก็มีอยู่นี่เห็นบ่
นี่ดิเยอะ
อันนี้ว่าตัดที่ต้นนี่
พอสิตัดก็เสียดาย
มันมันคำมันยังน้อยอยู่ก็บ่ต้องตัดนะ
ตัดตลอดนะ
อืมโอ้รอบเดียวจบ เออเอา
ขึ้นใหม่
ผมขึ้นไหม
ยอดมันดิ
ยอดมันก็ตัดทิ่มรถแล้วอย่างเงี้ยเจ้าซื้อมาก็เต็มตู้อยู่
เสียดายดิ ยอดราคา
อืม แต่มันขึ้นไหมเพราะว่าอันเพิ่นว่าต้นอันนี้ยิ่งตัดยิ่งงามแม่นบ่แม่ อืม บ่ได้ฟันทิ่มเด้อพี่น้องตกแต่ง <laughs> แต่ว่าบ่มีกรรไกรใหญ่
ต้องไปซื้อกรรไกรมันนี่ นี่นะ
อืม
ยอดมันนี่โอ้สิได้เล่มมันจะได้แกงสปูสปา
อืมโอ้ พุ่นน่ะ อืมกำลังงามเลยพุ่นน่ะเพิ่นน่ะ อืม อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ มันหนามเด้อ มา อืมไว้จับอีกได้พี่น้อง อ่ามันมีที่ถือมีดแม่
แม่สอนฮะลูก
อืม ไปยากฮะนี่ ต้นหัวยิงไข่มันก็งามเลยพี่น้องมันนะป้าตัว ไว้แต่ใส่อัน ตำหัวยิงไข่ตำเมียงเนาะ เอาต้นนี้ไม่ได้ตัดยากทีนี่ ห้อยตัดแล้ว วันนี้เอาแตะเสาเลยเพิ่นว่าบรรยากาศดีๆพาคอยเพนั่น อันนั้นตกแต่งไปเรื่อยๆทางดากเจ้าพาคอยไปตกแต่งอัน ต้นหัวโอ้ต้นมะขาเขาเนี่ยว่าซั่น
อ้าวหักซ้ำ
ฮะ อ้าว
แล้วก็ขึ้นไม่ดอก
ฟันยังฟันจำได้ใส่กันนะ โอ้ยตั้งใจเฮ็ดนะครับ ได้อ๋อ
ยอมรับว่าตั้งใจมาหลอก
โอ้ยให้มาตกแต่งมาทำไร
ก็สั่งมันดีมันมีหลายต้นอยู่เด้ล่ะ
อืมมันจะขึ้นง่ายบ่ล่ะต้นนี้บัดนี้
ต้องมีกรรไกรนี่
อืม ค่อยๆครับค่อยๆนั่งลงต่ำๆแล้วก็ตัดค่อยๆ ภาษางาซ้ำนิ้วมือเนาะพี่น้อง
รับมีดมันไม่ค่อย
พี่น้องเบิ่ง <laughs> อย่าไปตัดลงจำนะพอหลอต่อยง่ายงสองกิ่ง ไอ้ยังงี้มาปั๊มอันมันยังไข่ทิ่มอีกบ่บัดนี้
อันนี้ของของค่อยผลิตบททุกอย่าง
เออผลิตเอง
ค่อยก็มีความสามารถปลูกผักกินได้
โอ้ไงป่านนี้เครื่องคนแล้วปลูกบ่ได้สิเว้าแนวใดล่ะบัดนี้
เพราะฉะนั้นก็อย่ามาดูถูกฝีมือค่อย
โอเค <laughs> เอาเบิ่งอันต้นบักนาวเจ้าว่าเห็นกินได้เทียผลผลิตนะ
ค่อยวิทย์ไปกินแล้วสองหน่วย
เอา กินแล้วสองหน่วย
ต้นมะนาวต้นมะกรูดตายพี่น้องสิเราไปซื้อต้นมะกรูดมาปลูกใหม่
อืม
มะกรูดตาย เออต้นมะฮุงเขามันเป็นอะไรเหรอฮึ
ไปไปเบิ่งสัน
ตายตายไปว่ามา
ไปไปไปพี่น้อง นี่พามัน
เมื่อนี้ก็เจ้าสิมาเทตาแดดเขาสิมาเทมื่อนี้แหละ
อืม อัน
เขาสิ
อืม เอาพี่น้องเบิ่งต้นมะฮุ่งที่มันปลูกไว้เมื่อนั้น
ตั้งตะปูปรดน้ำจักเถื่อ
มันน้ำฝนบ่หดก็บ่เป็นหยัง
มันเด้มันยังขึ้นอยู่
อืมฝนมันตกใส่พี่น้อง
ติดอยู่เด้นี่
ติดนี่เด้ นี่พี่น้อง หนึ่งต้น
แล้วก็ว่า
สองต้นหัวก็ติดหมดนั่นแหละ
ติดสุดต้น
อืมเห็นไหมพี่น้อง อืม
เป็นมันก็ทำสิกิน
โอ้ย ก็ก็จะไปเปิดตลาดนัดขายอยู่พรเพชรหมดแหละ
<laughs> หน่วยละห้าบาท
อืม เพื่อนนะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็รอเข้าเจ้ามา จะมีความคืบหน้าหยังมันนี่เนาะแม่เนาะ
เขาสิมาเทคอนกรีต
อืม
ถ้ามันบ่ฝนบ่ตกเขาก็สิเทมันถ้าฝนตกก็บ่ได้เท
อืม มีความสุขบ่ได้ออกกำลังกายยามมื้อเช้า
ก็มีความสุขอยู่จ้า บ่มีความสุขแต่น้ำคนน้อยเดี๋ยวสิเตะ ไปแล้วนี่เบื่อ
อืม
เบิ่งดูดูหน้าตานี่เหนื่อยเกินไหนเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เบิ่งพี่น้อง
ไหนดูดิ เหนื่อยไหมโอ้เหืองอ่ะเต็มหัวเลย
อืม
ออกแดดซ้ำนี่เหือเต็มเลยเนาะออกกำลังกายเนาะ อืม อืม โอ้ยโคตรไป
อืมมันเป็นดินทรายมันเล่นดี
อืม อืม
ทั้งขอบนี่เขาเจ้าเสียน งั้นเขาก็มาเคลียร์ออกมาแม่งั้นนะเนี่ยต้นจะเทปูนเนาะ
เขาก็เคลียร์เบิดนั่นแหละเนาะ
อืม
ก่อนส่งงานก็ต้องเรียบร้อย
อืมนั่นแหละโอเค สุดยอดมาก สมกับเป็น มืออาชีพ ของพี่ทีมเฮา
เดี๋ยวสิส่งงานแบบนี้ก็สิบอกมาเฮ็ดต่อเลย
<laughs> มันคักเนาะเกมอน
เย่
<laughs>
เย่มน
อืม เอาไปพาลูกยางเมียมาเนี่ย เอา
นี่แม่สภาเล่นดินนี่นะใครอยากเล่นนะ
เอาเอาเอาเต็มที่พี่น้อง
มาเร็ว อะไร
พากันมา ตัดแต่งกิ่งไม้ โอนกิ่งต้นผักขา แล้วก็พามาหน้ามาเล่นนะพี่น้องเอ้ย
แบะแบะตรงนี้ก็แบะแบะ
ยามมาเช้าพาเพิ่นมาออกกำลังกาย เอาเฮ็ดให้พี่น้องลุงป้าเบิ่งดูเฮ็ดอิหยังแหน่เด่นแบบใดเจ้า
เห็ดบันได อืมเอาเกลือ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 
อืมเอา ถ้ามันเป็นดินทรายมันเล่นดีเด้นี่
อืมแม่ซักเกลือ ผ่าบ่อึดเสื้อผ้าลายโพดเฮ็ดโลด
อืม เย่แล้วก็มาแต่เช้าเลยรถเราจอดอยู่หั่นแต่ว่าอายผู้ชายคันไหนมามาแต่ผู้หญิง
เป็นมาอัน ยาแนวของน้ำ
อืม
ปูพื้นเหรอ
บรรยากาศดีพี่น้องคนน่ะ ยามมาเช้า
ลูก
ว่าเพชรเอารถจอดไปหันเลยเด้ เมื่อคืนนี่จอดไปหันเลย ตอนนี้ก็แดดซองมันอยู่
เพื่อนอีกอะเสื้อผ้านะคะลูก
ไปให้นี่เมียไป
ไปลูกค่ะลูกลูกลูกค่ะ
อืมไม่อยากเมียเลยพี่น้องมึงดูมันอยากเล่น <laughs> อุ้มเอา ไป ฟ้านไปใส่อีกบัดนี้
หาล้างมือล้างขา
อืม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องมีหยังกระเบื้องให้เนี่ยเด้อครับคลิปนี้พาพี่น้องมาตัดแต่งต้นผักขา ให้มันขึ้นงามกว่าเก่ายิ่งตัดยิ่งงามผักขานี่ครับผม แล้วก็พาเบิ่งต้นบักหุ่ง พาคนน้อยมาเล่นดินทรายมาออกกำลังกาย คลิปนี้พ่ออันตะเศร้าเลยคลิปนี้ วัดอันนี้เพิ่นก็ยังยั่งเลยพี่น้อง อันหมอแม่นาคเพิ่นเห็นบ่มุงลัง หมอแม่นาค เอาฝันอยู่เนี่ยถ้าล่างขาล่างแข้งบอกวันนี้ เอาล่าพี่ล่าน้องให้พอแล้ว สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้พรแค่นี้เด้อจ้า มานาน้อย ไปมาล่างกันนี่เร็วมาแม่มาแม่มาแม่ มาเร็ว เอาแม่ล่าพี่ล่าน้อง
สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนเด้อค่ะ เอาหนูหนู เฮ็ดลูกมันสิตก